อุ้ย ไปจะเริ่มแม่ ไปจะเริ่มแต่แม่
ไปเก็บเลยลูก
ที่นู้น
สี่หน่วย นู่นนั่นเลยหล่ะนู่น
ลูกแกไม่ดีนะลูก นี่นี่เก็บของกันลูกเก็บของกันนี้ เก็บของกันนี้ตั้งมาเลย
ไหน
ตกใจ
ตกใจเล่นได้ว่าไหมล่ะ
นี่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 ลูกตั้งตรงนี้ ตั้งนี้ เก็บตั้งตรงนี้
นั่นน้องแกไปตั้งนั้น แกไปตั้งนั้น
อืมตั้งตรงนี้อืมตั้งไปนะ